ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับอืม
ค่ะ วันนี้ค่ะต้อนรับวันแรกพี่พศขาเราเชิญนะคะ อาจารย์ติ๊กพิมพ์นิภาค่ะ จากนะคะสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยมาพูดคุยกันเปิดวันแรกเลยเรื่องอะไรพี่พศรู้ไหม
อืม เรื่องหินมงคล นะและที่น่าสนใจมากๆก็คือการเอาหินมงคลมา ทำนายดวงชะตานะครับ
นะคะอยากรู้อาจารย์ติ๊กความเป็นมาของหินมงคลเนี่ยทำไมมันถึงมีความเชื่อเรื่องหินช่วยได้
ค่ะ คือหินเนี่ยนะคะ มันก่อเกิดมาเป็นระยะเวลายาวนานเนาะ
อืม
เป็น 5,000 ปี เป็นหมื่นล้านปี
เออ
มันจึงมีการสะสมนะคะ
ค่ะ
สะสมของแหล่งพลังงาน
อ่ะ
ทั้งบวกและลบ
อ่ะ
นะคะ มี2ทาง แล้วหินเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุที่เป็นของแข็ง ก่อเกิดจากการรวมตัวของแร่มากกว่า1ชนิด
อ๋อ
จึงก่อเกิดเป็นหินขึ้นมา แต่ละที่ แต่ละสถานที่ที่ก่อเกิดหินเนี่ย มันก็จะทำให้หินเนี่ยแตกต่างกันทั้งรูปร่าง แล้วก็สีสันนะคะ เมื่อมันอยู่มานาน มันก็เลยสะสมพลังงาน ทั้งคลื่นความถี่นะคะ
อืม
ก็เลยทำให้เขามีพลังงานอยู่ในตัวค่ะ
แต่ว่าหินทุกก้อนเนี่ย มีพลังงานอยู่ในตัว
ถูกค่ะ
คือมีพลังงานอยู่ในตัวของหินทุกก้อนเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ อาจารย์ขาต้องถามนิดนึงแล้วเราจะรู้ไงว่าหินก้อนไหนมีพลังงานไม่มีพลังงานอยากรู้
ข้อแรกนะ เราจะต้องมีการสัมผัสค่ะ พื้นฐานของหินนะคะเขาเกิดจากธรรมชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเย็น เมื่อเราหยิบหินขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกว่ามันมีความเย็น วางไว้บนฝ่ามือหรือหลังมือนะคะ เอามือประกบนะคะ แล้วหลับตา เราจะรู้สึกว่าเขามีความเย็น
อืม อืม
ต่อให้คุณเอาไปตากแดดนะคะ เอากลับเข้ามาในที่ร่มไม่ถึง 5 นาที เขาจะคลายความร้อนทันที เขาจะไม่เก็บความร้อนเหมือนพวกเรซินหรือแก้ว
อ๋อ อ๋อ
นะคะ อันนี้คือพื้นฐานของการเทสเรื่องหินนะคะ
เออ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 
แล้วเราก็จะดูเนื้อหินแต่ละเม็ดแต่ละก้อนบอกแล้วว่ามันก่อเกิดจากธรรมชาติ มันจะไม่มีความแตกต่างกันมากนัก คือ
อืม
ถ้าเกิดเราหลอมมาจากโรงงานเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกัน
อืม
เหมือนแพทเทิร์น เคาะออกมาป๊อกป๊อกป๊อกเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะที่แปลกแตกต่างออกไปค่ะ
อืมอืมอืม อื
อืม
ม
นะครับก็
อ่ะ อยากรู้พี่พศอยากรู้หินมงคลอีกไหมคะ
อยากรู้นะหินมงคลเสริมดวงชะตาดวงด้านต่างๆใช่ไหม
ว่า ใช่
ส่วนเสริมด้านไหนบ้างอาจารย์
อาจารย์เตรียมมา3ด้านนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์
อ่ะ อืม
1. การเงิน
อ่ะ
2. ความรัก
อูชอบ
อืม
3. สุขภาพ
อ่า
นะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ
ด้านอ่ะได้ ค่ะ
ด้านการเงินนะคะ
อ่ะ
หินตระกูลไหม นะคะ ไหมทุก ก้อนไม่ว่าจะเป็นไหมเงินไหมทองไหมนาคไหมเขียวไหมดำ
อืม
ถือเป็นจุดศูนย์รวมหรือเป็นพลังงานแม่เหล็กที่ดึงดูดเรื่องทรัพย์นะคะ
อืม อืม
แล้วเราก็ยังสามารถที่จะช่วย
โอ้เย็น
เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันปกป้องคุ้มครองได้ในลักษณะของการเป็นไหมดำ
อ๋อ
ไหมเงินก็ดึงดูดทรัพย์เรื่องการเงินกวักโชคอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ลักษณะนี้
อย่างนี้ไหมอะไรอาจารย์อย่างเงี้ย
อันนี้ไหมเงินค่ะ
อ๋อนี่คือไหมเงินนะคะนี่ไหมเงินโอ้เย็นจริงๆอาจารย์เย็นมากเลยอันไหนไหมดำอาจารย์
ค่ะไหมเงิน ไหมดำอาจารย์ไม่แน่ใจว่าได้นำมาด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
นะคะแต่มีไหมทองค่ะ
อันไหนคะ
ไหมทองใกล้พี่พศค่ะนั่นแหละค่ะ
นั่นคือไหมทอง
ใช่
เย็นไหมพี่พศ
เย็น
นะคะอ๋อนี่ตระกูลที่เสริมทรัพย์เรื่องการเงิน
ใช่ค่ะ
โอเคต่อค่ะอาจารย์
นะคะ หินชนิดที่2ก็คือไคยาไนท์นะคะไคยาไนท์ keyword ของเขาคือหินปลดหนี้
อ๋อ
นะคะ
ไหนหินปลดหนี้
คือ เขาจะส่งเสริมเรื่องทรัพย์ เรื่องสมาธิของเราด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถจัดสรรจัดการเกี่ยวกับเรื่อง การ manage เรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในเมื่อเราจัดการเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีปุ๊บเนี่ย
อืม
การที่เป็นหนี้เป็นสินก็จะค่อยเบาลงเคลียร์ลง
อ๋อ
นะคะ
มีสองแบบอันนี้คือหิน
อันนี้เป็นหินไหมทองผสมกับโรโดไนท์ค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ป่ะฮะอันเดียวกันนี้ป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วอันไหนที่อาจารย์พูดถึงนี่หินปลดหนี้อันไหน
เดี๋ยวอาจารย์หยิบให้ดูนะขออนุญาตนะคะ
อันไหนฮะอาจารย์บอกดูเลย
ดูจากในนี้ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอคะ ค่ะค่ะ หินปลดหนี้เหรออาจารย์
ใช่ค่ะ
หินปลดหนี้นี่หายากไหมอาจารย์
ไม่ยากค่ะท้องตลาดมีทั่วไปนะคะ
แล้วหินใช้หนี้มีไหม แบบว่าพอเอาไปเฟี้ยงแล้วปึ้งใช้หนี้อย่างเงี้ยเอาหนี้มาใช้เรา
หิน มีหินทวงหนี้นะคะมีหินทวงหนี้นะ
เหรอ ไหนอันนี้หรือเปล่าเจาะเลยเนี่ย
ไม่ใช่
เฟี้ยงเลย
อาจารย์แล้วหินที่สามหินอะไรอาจารย์
ทวง
อันนี
อันนี้หินอ๋อนี่คือหินปลดหนี้
้ นี่ นะคะนี่ลักษณะเดียวกันนะคะ
หินปลดหนี้อยู่นี่นะคะนี่หินปลดหนี้
อันนี้ละอาจารย์
อันนี้เป็นแท่งของ amethyst นะคะเอาไว้สำหรับเวลาเรานั่งสมาธิแล้วเราก็เอาตั้งไว้ข้างหน้า
อันนี้เหมาะพี่ก้อง
พี่พศจะบอกให้พี่พศฟังนะมันจะมีอันหนึ่งที่ต้องไว้ที่บ้านมันจะยิ่งเรียกเงินเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดกับอาจารย์คืออะไรไหม
โพรง amethyst ค่ะ
อันนี้เหมาะ
ใช่มัน
ทำไม
หินทวงหนี้
จะมาเป็นโพรง
ไม่ใช่นั่นเจาะตายนะ
เอานี่มา
อ่ะอาจารย์แล้วช่วงที่สามอ่ะอันต่อไปเป็นอ๋อเป็นช่วงความรักจะคุยช่วงที่สอง
ค่ะ
แต่นี่คือเรื่องเกี่ยวกับหินปลดหนี้
เงินใช่เรื่องทรัพย์
คือใส่แล้วก็จะปลดหนี้ปลดเถาะปลดหนี้ปลดสินเรา
ทำให้เรามีสมาธิ
อืม
ทำให้เรามีสติในการใช้เงินค่ะเมื่อเรามีสติเราก็จะ
ใช่
manage เรื่องการใช้เงินได้เป็นอย่างดี
แต่นี่เขาไม่นั่งสมาธินะเมื่อกี้พี่ทำเล่นๆดูเพราะว่าคนเป็นหนี้พี่เยอะมันไม่ยอมใช้ทวงเท่าไหร่ก็ไม่คืน
ใครอ่ะ
หลายคน
พูดชื่อสิ
ไม่พูดเดี๋ยวโดนจับแต่ใครอยากมีเงินใครอยาก
นะคะ
หนี้หมดก็นี่เลยเอาไปบูชาได้ที่เบอร์อะไรนะอาจารย์
อาจารย์บอกเบอร์อาจารย์ก่อนเลยติดต่อ
อ่า
02-903-8595 ใช่ไหม
98593 02-903-8593
นะลองโทรไปคุยดู
นะคะเป็นสมาคมเลยไปคุยกับอาจารย์ได้เลยนะคะที่
ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะใช่
สมาคม
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายปรึกษาได้เลยไม่มี
ไม่มีค่ะปรึกษาได้ค่ะ
ฟรีนะปรึกษาได้เลยนะคะ
นะครับ
อ่ะ
ก็หรือเข้าไปที่ Facebook สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ
ค่ะ
อาเบรกเดี๋ยวเราจะกลับมาดูเรื่องความรักแล้วก็สุขภาพแล้วก็หินมงคลประจำปี 2023 แล้วก็
เออ
ค่ะ
24 มีอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ก็เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา
ค่ะ
ดูหินกันต่อ
ค่ะ
ก้องซด พชร์มู มาดูหินที่ทำให้เกิดเรื่องความรัก
อันนี้สำคัญ
ค่ะ
ให้พุทธายเลยต้องเป็นหินสีชมพูหรือเปล่า
มาก
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่า
นะ
อันนี้หินประเภทไหนอาจารย์ขา
เลย อันนี้เป็น rose quartz นะคะสีชมพูใส ใสอันนี้ rose quartz นะคะแหล่งที่มาของเขาก็คือมาดากัสการ์จะดีที่สุดนะคะ
อืม
อันนี้จะช่วยเรื่องความรักแล้วก็ยังช่วยเรื่องการให้อภัยเหมือนประมาณว่าทะเลาะกับแฟนแล้วก็ไม่ต้อง
ติดกล้องอ่ะต้องแฝง
ใส่อะไรแบบนี้นะคะ
ให้อภัยลูกน้องว่าด่าทุกวัน
ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นสีชมพูนะคะ
รู้เหรอพี่
เป็นสีชมพูเนี่ยอันนี้เรียกว่า rhodonite
อ๋ออัญชมพูที่ไม่ใสอันนี้คือโรโดไนท์เออ
ใช่ค่ะ ค่ะ rhodonite เนี่ยช่วยเรื่องที่ว่าเวลาคนอกหักรักคุดกำลังเลิกกับแฟนกำลังจะบำบัดต้องการใช้การบำบัด
โอ้ เอามา
ฉันไม่ถือแล้วกล้องมันไม่ซูมมาแซมกับฉันแล้วฉันนั่งเฉยๆดีกว่าเหนื่อย
ไหนโรโดไนท์อยู่ไหน <laughs> อันนี้โรโดไนท์เหรอฮะ
ใช่ค่ะ rhodonite ค่ะ
อันนี้ใส่แล้วไงนะอาจารย์
จะช่วยเรื่องคนที่บำบัดอกหักรักคุดทำให้เขามีพลังใจเกิดขึ้นก่อเกิดขึ้น
เห็นไหมพอพี่ก้องจับเขาซูมเลยเขาเกลียดฉันแน่เลย
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ก็เป็น rose quartz ค่ะ
ก็พี่ก็ต้องถือไว้นานหน่อย
เหรอ
เขาเรียกดึงกล้องอันนี้อะไรคะ
อันนั้นทำไมอันนั้นทำไม
อันนี้ก็เป็น rose quartz ค่ะแต่เราก็จะเสริมตัวนี้เสริมหิน
แล้วอย่างกล้องเนี่ยไม่มีผัวเลยคุณจะถือคุณจะอันสีอะไรอาจารย์
<laughs> ใช้อันนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าดูด
อันไหนใส่แล้วปุ๊บเนี่ย
ผู้ค่ะดูดผู้
6 เดือนมีผัว
นี่สีดำ
<laughs> ดูดผู้ค่ะ
ยังไม่มีผัวหรอก อันนี้
อันนี้ค่ะใช่โรโดไนท์ใช่ค่ะเขาจะดึงดูด
มีผัวเลยเหรอ
เพศตรงข้าม
จริงๆไม่ต้องใส่นี้แล้วมีผัวก็ได้นะใส่เพชรใส่พลอยใส่ทองเยอะๆผัวก็มาเองแหละ
ใส่ กูใส่ทั้งแขนเลยไหม
มันจะมาเอาเองแหละ อันนี้มันไม่มาเอาหรอกใช่ไหมอาจารย์
มันเป็นความเชื่อ
แล้วต่อไปสุขภาพอาจารย์ใส่อันไหนแล้วสุขภาพดี
สุขภาพนะคะเริ่มที่ red jasper
เลดจักเปอร์นี่หรือเปล่า
อันไหน
นี่ค่ะอันนี้ carnelian ค่ะ
โอ๊ยอายมากหยิบผิด
อันนี้โอ้ยนี่ไงเหมือนเป๊ะเลย Red Jasper
ค่ะ
อันนี้เรื่องสุขภาพ
ใช่ค่ะ
พี่พศต้องเอาเพราะสุขภาพไม่ค่อยดีพี่พศลองถือ
ช่วยเรื่องระบบเลือดไหลเวียนของเลือดโลหิตหัวตา
นี่อันเนี้ย นอนไม่ค่อยหลับ
เห็นไหม
นอนตี 5 6 โมงตื่น8 โมง
ไม่ได้เลยค่ะถ้าเกิดถ้านอนไม่ค่อยหลับต้องเอานี้ค่ะ
กล้องจับแล้ว
พี่พศค่ะนี่
สีขาว
ใช่
อมแล้วอ่ะ
ฮาวไลท์
ฮะ
ช่วยเรื่องสมาธิเวลา
นอนไม่หลับ
ฮาวไลท์
นอนไม่หลับฮาวไลท์
วินี่เวลาก่อนนอนนะอมไว้นะ
ไม่ได้ตาย
แล้วก็กลืนลงคอ
เข้าไปติด
ตายหลับไปเลย7
นะคะ
วันแล้วเผาเลย
หินฮาวไลท์
เนี่ยพี่พศเหมาะมากพี่พศเขาเป็นคนอย่างนี้นะนอนตี
นอนไม่หลับ
5 6 โมงตื่น8 โมงมากิน breakfast มาเมาส์ละที่ริมรีสอร์ทเนี่ย
ก็ใครจะเหมือนพี่ก้องล่ะนอนตี 3ตื่นบ่ายโมง
<laughs>
แล้วก็บ่นหิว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 พอรถแล่นไปก็จะกินนู่นกินนี่แต่เช้าเช้าไม่มากิน
อ่ะถามต่อเอาหินเนี่ยมาทำนายได้ไงอาจารย์ไปทำนาย
อ๋ออาจารย์เริ่มจากที่ว่าหลักโหราศาสตร์นะคะเขาจะมีคำว่าทักษะพยากรณ์
อืม
นะคะทักษะเนี่ยเป็นระบบหนึ่งที่เดิมทีเขาใช้สำหรับการสร้างบ้านสร้างเมือง
อืมอืม
พม่ามอญไทยเนี่ยนิยมมากนะคะ
อืม
แล้วต่อมาเนี่ย หลักเนี้ยก็ได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยคนที่เป็นพม่าเป็นมอญนะคะชื่ออุบากองเขานำเข้ามานะคะ
อืมอืม อืม
ก็เลยเอามาก่อร่างสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งชื่อเป็นทักษะปกรณ์นะคะว่าชื่อไหนเนี่ยคนเกิดวันอะไรเป็นมงคลไม่ดีอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ประตูทิศต่างๆรวมถึงสีมงคลและตัวเลขมงคลที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ด้วย
อ๋อ อ๋อมันได้กันด้วยเหรอ
นะคะ ได้
<coughs> มันได้กันเลยเหรออาจารย์
ใช่ค่ะอย่างอาจารย์เกิดวันศุกร์เนาะอาจารย์ก็จะไม่มีเลข8ในเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าเลข8เป็นเลขราหูแล้วกาลีของเรา
เออ อ่ะแล้วอย่างหนูเกิดวันพุธเนี่ยต้องมีเลขอะไรในโทรศัพท์
เกิดวันพุธไม่ควรมีเลข3
โอ้ยตายแล้วของกูมีปะเนี่ย <laughs> โอ้มีสิมีอ่ะอย่างพี่พศเกิดวันไหน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องอยู่ที่ตำแหน่งด้วยนะคะอยู่ที่การวางตำแหน่งด้วยค่ะ
เออ เออพี่พศเกิดวันไหนพี่พศ
ฮะ
เกิดวันไหน
วันพฤหัส
วันพฤหัสไม่ควรมีเลข7
โทรศัพท์มีเลข 7ไหม
ก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มีเลข7เพราะเกียรติเลข7อยู่แล้ว
เออก็มีเลขสิตายแล้วโอ้ยอย่างนี้ได้เลยเหรออาจารย์แล้ว
ใช่ค่ะหลักทักษะเนี่ยเขาจะมาไม่ว่าจะเป็นการหาเบอร์ตั้งชื่อหรือการหาทิศ
อะไรอย่างนี้ เวลาดูหินทำไมดูยังไงอาจารย์
เราก็เริ่มจากใช่ค่ะจับเลยก็ใครเอ่ยพี่ก้อง
จับหรือจับ อ่ะพี่พศลองจับไหม คุณแม่คุณพ่อตาโนลองจับจับกี่อันอาจารย์
จับทำไม
ทำนายไง
ขอให้พี่พศเลือกหินมาให้อาจารย์นะคะ8ก้อน
โหแต่ก็ดูกันถึง4 โมงเย็นป่ะอาจารย์
ไม่
8 ก้อน
ก้อน1 2 3วางเลยค่ะ
อุ้ยตาย1 2 3 4 5
1 2 3 4 4 5
6
6
อ่ะดูเอาแบนไว้เอาแบนไว้แบนไว้
7 8
ขออนุญาตนะ
อ่ะแปดแปดเอาอันสุดท้ายบุ๊กเหรออาจารย์
ใช่ค่ะมุกค่ะ
8ตรงนี้นี่ตรงนี้ของพจน์ตรงนี้นะ
เอาวางไว้อ่ะอาจารย์ครอบไว้จะได้ไม่ไปอ่ะ
ครอบไว้ แล้วนี่คืออะไร6 7นะ
6ไม่ใช่7 8นี่6
โอเค อย่างนี้นะ
ไม่ใช่
พี่ก้องขออันหนึ่ง
อันนี้เปล่าอาจารย์อย่างนั้นแหละถูกแล้ว
อ้าวจบเลยเหลือกี่นาที2อาจารย์รีบทายเลย
นะ โอเค ตอนนี้พี่พศต้องการทราบเรื่องอะไรดี การเงิน
งานการ
การงานนะคะ การงานพี่พศเกิดวันพฤหัสถูกไหม
ใช่
ตอนนี้นะคะ การงานของพี่พศเนี่ยกำลังรุ่งเลย แต่ต้องมีการเดินทางเยอะ
ก็ไปกาญจนบุรีไปถ่ายหนัง
แล้ว มีการเดินทางเยอะมากแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นโชคดีที่ว่าพี่พศหยิบหินก้อนนี้มา อันนี้ Tiger Eye นะคะ Tiger Eye ยัง
ตาเสือเหรอ
ใช่ค่ะ ยังเสริมเรื่องพลังอำนาจตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีคือพี่พศมีเวลามีศัตรูต้องบอกงี้ ถ้าเกิดมีศัตรูไม่ว่าจะในที่ลับหรือที่แจ้ง
พ่ายแพ้หมด
พ่ายแพ้หมด
ก็เขาร้ายจะตาย
ไม่ร้ายฉันดี ฉันไม่ร้ายฉันเป็นคนด
นะ
ี
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะดูลักษณะนี้
โอ้แต่ตอนนี้ก็พุ่งมากนะ
ค่ะ
ในรายการเขาด่าคนกระหน่ำเลยเนี่ย
พุ่งมากโอ๊ย
<laughs> พุ่งมาก
ฉันด่าพี่ก้องไปเมื่อกี้นี่ไง อุ้ยอันนี้เหมือนไอ้นั่นเลยนะ
อ๋อ โอ้อย่างนี้อาจารย์อย่างนี้แสดง
อันนี้ lemon quartz
ดีไหมอาจารย์
โอ้
ดีค่ะ
ทำไมเหมือนองุ่นญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เลมอนควอต
อืม
ที่พวงละ 3-4 พันอ่ะ
โอ้อาจารย์แสดงว่าอย่างนี้ก็เปิดดูได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดอยากสนใจอยากจะถามอาจารย์ก็ต้องติดต่อที่เบอร์อะไรอาจารย์
โทรไปเลย
ติดต่อที่สมาคมโหรได้เลยนะคะ
ค่ะ 029038593 029038593
นะครับ อาจารย์เม็ดนี้ล่ะเนี่ยเธอคอยป่ะ
Turquoise ค่ะ
มันทำยังไงมันดียังไง
Turquoise เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหินที่หายากนะ
แล้วผมจับอันแรกแล้วเป็นยังไง
อันนี้อยู่ในตำแหน่งของสีแสดงว่าเป็นสิริมงคลนะคะเป็นเรื่องการงานและการเงิน turquoise เนี่ยถือว่าเป็นพลังธาตุน้ำนะคะเป็นพลังธาตุน้ำทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไหลลื่นแล้วก็ทำงานได้อย่างมีระบบเป็นเขาเรียกนะเป็นรูทีน
คือไหลลื่นไปเรื่อยๆแบบพี่ก้องอะเหรอ
นี่ไอ้รีบไปมีระบบเหรอ
แล้วนี่ล่ะเม็ดเล็กๆมุกนี่นะ
อันนี้ไข่มุกค่ะใช่
มุกชอบแล้วเพราะเขาฝังมุก อันนี้ก็ฝังไว้ในตัว
อันนี้มันอะไรมุกคืออะไรอาจารย์ไม่รู้
ไข่มุกเป็นธาตุน้ำ
นี่เนี่ย
นะคะอันนี้เหรอคะ
ฮะ
อันนี้เป็น sunstone
ไม่
เสริม
อ๋อหินพระอาทิตย์
ซันสโตนนั่น ไม่แล้วมันดีกับพจน์ยังไงเริ่มหมดเวลาแล้วอาจารย์ต้องพูดเร็วๆ
โอเคก็ต้องบอกว่า sunstone นะคะดีกับคุณพจน์ยังไงต้องบอกว่าเสริมการงานและการเงิน
อ้าว
เสริมชัยชนะอำนาจแล้วก็มี
อ่ะ
energy ในการทำงานสูงมากๆ
มีมากไม่ตื่นไม่หลับไม่นอน
ใครสนใจดูก็โทรไปเลย 029038593
อ่ะ
นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ติ๊กค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะครับ
นะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเราไปร้านไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนบายกอ นายกอนะฮะก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนนายกอไปโดยเจิ้นกับก๊อฟแก๊ป2คน ตอนนี้เบรกสักครู่ครับ
ไป ค่ะ ก้องซด
พชร์มู